ชี้แจงเด้อพี่น้อง บ่ได้สนใจอยู่แล้วเด้อพี่น้องค่ะแต่ก็ชี้แจงให้ฟังค่ะ ข่อยบ่ฮู้ผู้ใดมาเฮ็ดช่องด่าข่อย ข่อยอยากให้เขาเฮ็ดหลายๆเฮ็ดจักร้อยช่องนี่พี่น้องเอ้ยอืมเฮ็ดโลเดอร์บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดจักร้อยช่องนี่มันหน่อยโพดซำนะฮะรวมกลุ่มกันหลายๆ อืมเอาโลดเอาเต็มที่เอาที่สบายใจ เอฟ ซี บอกมาดอกเจ้าเห็นบ่สามุนข่อยบ่เห็นข่อยได้ยินแต่ เอฟ ซี เว้าข่อยบ่เห็นว่าช่องน่ะหน้าตาเป็นจังไดข่อยบ่ฮู้เด้อพี่น้องอืม แล้วข่อยก็บ่สนใจ แต่ข่อยสิบอกไว้ว่า ถ้าด่าอยู่ในพื้นที่ของของคนอื่นน่ะข่อยบ่สนใจอยู่แล้วแล้วข่อยก็บ่ไปเบิ่งอีกอืม แต่ถ้าเข้ามาในพื้นที่ข่อยหรือเข้ามาช่องข่อย ถ้าด่าข่อยแบบเสียหายๆข่อยก็ด่ากลับ ข่อยเว้าส่ำนั้นแหละพี่น้อง อืม แต่สิให้ข่อยไปตามด่าเขาในช่องอื่นน่ะบ่มีทาง อืมข่อยบ่มีนิสัยแบบนั้น เอาที่สบายใจมันหน่อยโพดช่องน่ะเอาสักร้อยช่องน่ะ เฮ็ดหลายๆด้วย คนจังฮู้จักคนจังได้จดจำตลอดเชี่ยตลอดนั่นยังก็คืออะไรยังหรอตลอดชีวิตจังบ่ได้มีคนลืมพี่น้อง หลายช่องโปรโมทให้ ว่า ในโลกใบนี้ยังมีคนซื้อ ซื้อยังไงวะนี่ อีข้างโคกนาไล่เจ้ะ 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 <laughs> เอาที่สบายใจค่ะ ว่ากัน เด้อร่วมกลุ่มกันหลายๆเด้อไอ้ทุ่มคอมเมนต์หลายๆนะ ออกมาเฮ็ดช่องหลายๆโลด อนุญาต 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 ได้ยินจากปากหรือยังบัดนี้อนุญาตให้เฮ็ดคลิปด่า
ถ้าด่าคนน่ะด่าบ่เจ็บนะบ่มีผู้ใดด่า ด่าแล้วมันต้องกระดูกคอกระดูกแม่นะมันต้องรู้สึกเจ็บคนน่ะ ต้องเอาบุปการีมันละมาด่า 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 ถ้าด่าคนน่ะด่าบ่เจ็บนะบ่มีผู้ใดด่า ด่าแล้วมันต้องกระดูกคอกระดูกแม่นะมันต้องรู้สึกเจ็บคนน่ะ ต้องเอาบุปการีมันละมาด่า
Ah, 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 ah,
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa.